สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมสู่ช่องพระเครื่องดวงดี99นะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้อง EP ที่ 5 นะคะ พี่ๆขาน้องก็มีพระสวยๆนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ที่ราคาพิเศษเหมือนเดิมเลยค่ะ 200 บาททุกรายการ 2 องค์ 300 เท่านั้นนะคะพี่ๆขา ถ้ายังไงนะคะ น้องขอฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ ช่องทางเดิมเบอร์เดิมไลน์เดิมนะคะ 0916967427 เบอร์นี้พี่ๆสามารถโทรกันเข้ามาหรือจะแอดผ่าน ID ไลน์มาก็ได้นะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ ค่าจัดส่งนะคะพี่ๆจ๋าค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางจะอยู่ที่ 50 บาท แต่ถ้าพี่ๆโอนนะคะ น้องจัดส่งให้ฟรีนะพี่ๆนะ จะรับกี่องค์น้องก็จัดส่ง 50 บาทนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมพระรายการแรกกันเลยค่ะพี่ๆอาจจะเป็นรายการนี้เลย เป็นปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการนี้รายการที่1ค่ะพี่ๆจ๋านี่เลย สวยๆเลยนะคะพี่ๆรับชมพิจารณาดูก่อนนะคะ ชื่นชอบสนใจยังไงพี่ๆโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ รายการที่1นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่2ค่ะ จะเป็นนางพญาค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เลยรายการที่2พี่ๆรับชมดูนะเป็นเนื้อสวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะถูกใจยังไงก็ลองพูดคุยกันก่อนได้ค่ะพี่ๆแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปกันเลยค่ะ จะเป็นรายการที่3ค่ะ เป็นพระซุ้มกอนะพี่ๆนะนี่เลยเนื้อสวยๆเลยนะคะ พี่ๆรับชมกันดูก่อนนะ ชื่นชอบยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามน้องมาได้นะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างวิดีโอคลิปนี้ค่ะพี่ๆรายละเอียดเพิ่มเติมก็เหมือนกันนะรายการนี้รายการที่3นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่4ค่ะ เป็นเหรียญ รัชกาลที่5นะคะ เป็นเหรียญเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่5นะ ด้านหลังจะเป็นพญาครุฑค่ะพี่ขานี่เก่าสวยเลยค่ะเหรียญนี้ค่ะพี่ๆลองรับชมกันดูก่อนนะคะ ชื่นชอบยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยนะ ขอไปค่ะรายการที่4ค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่5ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม นี่เลยนะสวยๆเลยค่ะ รายการนี้แบบนะคะ จะเป็นรายการที่5ค่ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมากันได้เลยนะพี่ๆนะรายการที่5อย่าลืมระบุ EP แจ้งหมายเลขรายการให้น้องด้วยให้ชัดเจนนะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะรายการที่6ค่ะพี่ๆนี่เนื้อสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋ารายการนี้นะเป็นรายการที่6นะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลย รายการต่อไปรายการที่7ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีรายการนี้นะคะ รายการที่7ค่ะพี่ๆลองรับชมพิจารณาดูนะนี่ด้านล่างจะเป็นฝั่งตะกรุดนะคะ เป็นนี่เลยฝั่งฐานแบบนี้หน้ารายการนี้รายการที่7รายการต่อไปรายการที่8ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญ หลวงปู่ศรีนะคะพี่คะรายการนี้นะรายการที่8เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะเก่าๆสวยๆค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆพิจารณาดูนะน้องก็นี่เลยพยายามให้พี่ๆดูใกล้ๆชัดๆนะคะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่ๆสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันและขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปกันเลยค่ะจะเป็นรายการที่9ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะรายการที่9นะคะ นี่เลยถ้าชื่นชอบยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามมากันได้เลยนะคะรายการต่อไปรายการที่10ค่ะพี่ๆจ๋าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะพี่นะรายการที่10ค่ะเนื้อเก่าๆเลยพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่11ค่ะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมฝั่งตะกรุดไปให้นะพี่นะรายการนี้เลยรายการที่11เลี่ยมกรอบพลาสติกไปให้อย่างดีเลยนะคะพี่ขานี่เลยสวยๆเลยนะชื่นชอบสนใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่12ค่ะปิดตาหลวงปู่โต๊ะปิดตาจัมโบ้นะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเนื้อเก่าๆสวยๆเลยค่ะรายการนี้รายการที่12นะพี่นะนี่จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆนี่เลย รายการต่อไปค่ะรายการที่13ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ด้านหลังเป็นนี่เลยหลังเยือนอินเดียนะพี่นะสวยงามมากๆเลยรายการนี้นะคะเป็นรายการที่13นะพี่นะนี่สวยๆเลยอย่าลืมจำ EP แจ้งหมายเลขรายการกันมาด้วยนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่14ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดค่ะพี่ค่ะรายการนี้เลย สวยๆเลยนะพี่นะรับชมพิจารณาดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็นะคะช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่15ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อพระพุทธชินราชนะพี่นะรายการนี้เลยรายการที่15นะคะที่จะเป็นด้านหลังนะพี่นะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่16ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมเหรียญเก่าๆสวยๆค่ะพี่ขานี่นะรับชมกันดูชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่17ค่ะพี่ๆค่ะเป็นพระมเหสวนนะพี่นะรายการนี้เลยรายการที่17ค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะพิจารณาแล้วติดต่อสอบถามกันเข้ามา200 บาท2องค์300เท่านั้นเลยค่ะพี่ค่ะค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทาง50 บาทถ้าพี่ๆโอนนะคะน้องจัดส่งให้ฟรีนะพี่ๆนะ ขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะรายการที่พี่ๆสนใจถูกใจอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมสามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลยรายการต่อไปค่ะรายการที่18ค่ะพี่ขาเป็นพระผงสุพรรณเนื้อเก่าๆสวยๆค่ะรายการนี้เลยรายการที่18นะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะสวยๆเลยค่ะรับชมกันดูค่ะพี่ค่ะรายการต่อไปรายการที่19ค่ะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ค่ะรายการนี้เลยนะสวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูชื่นชอบยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่19นะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่20ค่ะ รายการนี้เลยค่ะจะเป็นเหมือน นาคปกหรือเปล่านะหรือว่าขุนแผนนี่แหละน้องไม่แน่ใจนะพี่นะน้องคิดว่าน่าจะเป็นพระขุนแผนนะคะเพราะว่าแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะพี่นะเป็นรายการที่20ค่ะพี่ๆรับชมดูนะพี่นะเป็นเนื้อดินนะคะเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ รายการที่20นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่21ค่ะจะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เลยเลี่ยมอยู่ในกรอบอย่างดีอย่างสวยงามเลยนะพี่นะรายการที่21ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่22ค่ะจะเป็นพระลีลาสิงห์ป้อนเหยื่อนะพี่นะรายการนี้เลยรายการที่22นะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะพี่นะรายการต่อไปรายการที่23ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆรายการนี้เลยรายการที่23นะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่24ค่ะพี่ค่ะจะเป็นนางพญานะพี่นะ นี่เลยเนื้อเก่าๆสวยๆนะคะรับชมพิจารณาดูรายการนี้นะคะรายการที่24ค่ะพี่ค่ะชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ที่เบอร์โทรของน้องด้านล่างนี้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่25นะพี่นะจะเป็นสมเด็จอกพุธนะคะเนื้อเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ขานี่เลยรับชมกันดูนะคะชื่นชอบถูกใจสนใจรายการไหนก็จำ EP จำหมายเลขรายการแล้วติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ขาจะเป็นรายการที่26นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการนี้เลยนะนี่เลยสวยๆเลยนะคะรับชมพิจารณาดูก่อนนะพี่นะแล้วก็ค่อยตัดสินใจนะพี่นะรายการนี้เลยสวยๆเลยค่ะ200 บาท2องค์300เท่านั้นนะพี่นะชื่นชอบรายการไหนก็โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปเป็นรายการที่27นะคะพี่ขาเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่นะเนื้อเก่าๆสวยๆค่ะรายการนี้รายการที่27นะพี่นะชื่นชอบยังไงก็พิจารณาแล้วโทรกันเข้ามาได้เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะพี่ขานี่รายการนี้เลยไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่28ค่ะพี่ขาจะเป็น นางพญานะคะพี่ขารายการนี้นะนี่เก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆรับชมกันดูก่อนได้เลยนะแล้วก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะรายการที่29ค่ะพี่ขาจะเป็น พระผงของขวัญนะพี่นะรายการนี้เลยนะพี่นะนี่เก่าๆค่ะสวยๆนะ ที่พี่ๆชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามมากันได้นะคะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้เลยรายการต่อไปค่ะเป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะเป็นรายการที่30นะพี่นะจะเป็นสมเด็จปกโพนะคะหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะพี่นะนี่องค์เล็กๆสวยๆเลยนะคะรายการนี้นะเป็นรายการที่30ค่ะถ้าสนใจชื่นชอบรายการไหนนะพี่ๆก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อนี้เลยนะคะพี่ขา 0916967427 เบอร์นี้พี่ๆสามารถแอดผ่าน ID Line มาได้เลยนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ